โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ แฟงก็จะมาโชว์วิธีการที่แฟงอัดคลิปนะว่าแฟงอยู่คนเดียวแฟงอัดคลิปนวดยังไง แล้วก็ตัดต่อคลิปยังไงนะคะ แฟงจะให้ดูอุปกรณ์คร่าวๆก่อนอย่างที่แฟงเคยให้ดูไปแล้วว่าเราทุกคนนะ ที่ทำงานคนเดียวจะต้องมีขาตั้งมือถือแบบนี้จะสูงหน่อยเห็นไหมอันนี้คือเตียงของแฟงที่อยู่ข้างหลังนี่ก็คือเตียง คือความสูงของเตียงก็อยู่ที่ประมาณ standard ก็60 65 70 แล้วแต่ความสูงของ therapist นะคะ ทีนี้ก็เอาขาตั้งมือถือเนี่ยให้สูงหน่อย แล้วก็มีไฟ ring light จะดีมาก เพราะว่ามันจะได้แบบช่วยในความสว่าง แล้วก็เอามือถือเราใส่เข้าไปกับขาหนีบแบบนี้ มันจะมีที่หนีบมาให้ ในตัวแบบนี้นะคะ มันก็ ทุกอันแหละ แล้วแต่ว่ามันจะเป็นหนีบสไตล์ไหน อันนี้แฟงก็จะเอาแบบนี้ แล้วมันก็สามารถปรับได้ว่าจะเอาเป็นแนวตั้งแนวนอน แต่ว่าทำคลิปช่วงนี้แฟงแนะนำให้เป็นแนวตั้งนะคะ เสร็จแล้วเวลาเราตั้งกล้องเนี่ย สมมติว่า เราจะพยายาม แล้วแต่มุมเอาให้ฝึกทำก่อนอย่างเช่น สมมติเราจะเริ่มถ่ายที่ขาใช่ไหมเราก็ต้องมาวางขาตั้งกล้องเนี่ยบริเวณ ปลายขาของหุ่นเราแล้วเราก็กด มันลงอย่างนี้นิดนึงมันจะช่วยได้เห็นไหมมือถือเราก็จะโฟกัสมาที่ช่วงบริเวณขา ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหลัง เราก็ย้ายได้ เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นขาตั้งที่แบบเคลื่อนย้ายได้ คราวนี้มันก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอามุมไหน เราจะเปลี่ยนเป็นมุมนี้มั่ง มุมนี้มั่ง หรือว่า ย้ายข้างเป็นมุมนี้ มันก็จะง่ายขึ้นในการทำงานนะคะ ทีนี้ เวลาอัดคลิปเราจะอัดเป็น ช่วงโฟกัสก็ได้ช่วงมือเรานวด หุ่น หรือว่าให้เห็นเป็นมุมกว้างเห็นตัวเราด้วยอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เราถนัดเอาแบบไหนก็ได้ให้ลองฝึกทำกันนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนตัดต่อคลิปง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการตัดต่อวิดีโอนะคะ ของแฟงก็จะใช้เป็น KineMaster นะคะ ชื่อแอปว่า KineMaster ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกเริ่มที่เราเอามาทำ อันนี้มันเป็นอัปเดตแล้วตอนแฟงหาวิดีโอที่ <laughs> ก็เลยหาไม่ได้หาวิดีโอที่สอนไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวมาสอนเองนะคะ ก็ลองดูว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยถามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี้ยมันมี ให้เสียตังค์ด้วยนะรายปี แต่ว่าถ้าใครยังไม่พร้อมจ่ายก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้มาเริ่มที่โปรเจกต์ใหม่กันเลยนะคะ พอดาวน์โหลดแอปแล้วเนี่ยพอกดเข้ามาปุ๊บเราก็มากดที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ หรือของใครเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาอังกฤษนะของแฟงตั้งเป็นภาษาไทยไว้มันง่าย แล้วคราวนี้แฟงก็อัดคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเป็นคลิปแนวตั้งแฟงจะวันนี้จะสอนตัดในทางคลิปแนวตั้งนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยหน้าจอทุกคนที่ดูอยู่น่าจะเห็นนะว่ามันก็จะมีสัดส่วนนะคะว่า สำหรับ YouTube เนี่ยสำหรับ แนวนอนเนี่ย 16:9 สำหรับแนวตั้ง 9:16 หรือจะเอา 1:1 ที่จะไปลง Instagram หรือก็จะมี 4:3 อะไรเงี้ย อันนี้เราเลือกได้เลยนะคะ แต่ของแฟงเนี่ย แฟงจะชอบเลือกที่ 9:16 แนวตั้งนะคะ เพราะว่าเอามาลงได้ทั้ง มันลงได้เลย เพราะว่ามันลงได้หมดเลยทั้ง Facebook Instagram TikTok นะคะ แล้วก็กดสร้างนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกคลิปที่เรา อัดไว้ ว่าเราเก็บไว้ที่ไฟล์ไหนของแฟงไปที่ไฟล์นี้นะคะ เดี๋ยวแฟงเนี่ยที่แฟงอัดไปเนี่ยเดี๋ยวแฟงเอามาลองตัดให้ดูนี่ก็คือคลิปที่แฟงนวดหินร้อนนะคะ ให้เพื่อนแล้วก็ขอเขาอัดคลิปแล้วก็เอามา ให้ดูนะคะ แฟงจะเลือกมาทั้งหมด3คลิปนะคะ1พอเรากดคลิกไปเนี่ย1มันก็จะลงเข้าไปในนี่เลยเข้าขึ้นมา ในตัวที่หน้าทำงาน1 2 3แฟงเลือกมา3คลิปพอเลือกเสร็จปุ๊บก็กดปิดไปนะคะเดี๋ยว ก็กดปิดที่มุมขวาบนนะคะที่มีกากบาทก็กดปิดไปทีนี้คลิปเราก็จะมาและที่ ด้านหน้าจอข้างล่าง อันนี้นะคะถ้าเผื่อตอนแรกอ่ะมันยาวใช่ไหมให้สามารถเราก็กดสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะคะให้ใช้2นิ้วนะคะแล้วก็ แตะที่ตรง เนื้อตรงที่เนื้อวิดีโอนะคะแตะให้มันขึ้นสีเหลืองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ย่อได้เห็นไหม ปึ๊บเราก็ย่อเข้ามา มันก็จะย่นให้เราไม่ต้องแบบหาไกลอย่างเงี้ยสมมติอย่างของแฟงเนี่ย3คลิป 3คลิปตอนนี้ของแฟงทั้งหมด11นาที11นาทีคราวนี้แฟง คือช่วงเนี้ยเราทำคลิปสั้นๆก็พออย่างอันเนี้ยแฟงก็จะตัดสัก30วิแล้วกันให้เป็นตัวอย่าง30วิ ทีนี้ปุ๊บ เราก็ อันนี้มันก็จะสั้นไปแฟงก็จะขยายนิดนึง นะคะ มาเริ่มกันเลยคราวนี้เราจะตัดยังไงตัดต่อมี3คลิปจะตัดให้เหลือ แค่30วิยังไงนะคะเราก็มาดูเวลา เราก็มาดูช่วงที่เราจะเอาก่อน สมมติว่าอันนี้มันคือก้อนแรก ก้อนคลิปวิดีโอแรกแฟนจะตัดคลิปวิดีโอแรกแค่สมมุติเอาง่ายๆเลยก้อนละ10วิแฟนมี3ก้อนแฟนจะเอา30วิใช่ไหมแฟนจะตัดก้อนละ10วิ คราวนี้เราก็เลือกช่วงที่เราพอใจที่สุด ว่าเราจะเอาช่วงไหนเราลองกด play ดู กด play ก็คือปุ่มสามเหลี่ยมทางขวานะคะถ้าเราชอบเราก็หยุด หรือว่าอย่างนี้ยังไม่ชอบเราก็กอไปเราก็ลากเอานิ้วแตะไปที่เนี่ยแล้วก็ลากไปลากมาได้นะคะมันลาก ดูได้ไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่มันโชว์อยู่ที่หน้าจอ ตรงโชว์ที่หน้าต่างที่โชว์ว่าเรากำลัง จะตัดเอาตรงไหน สมมติว่าแฟนจะเอาตรงนี้ ช่วงที่กำลังนวดตาตุ่มสมมติแฟนจะเอาช่วงที่กำลังนวดตาตุ่มกับนวดเท้าแฟนก็กอกลับไปนิดนึงตึ๊ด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 โอเคเสร็จแล้วพอเราจะตัดต่อเนี่ยเราคลิกให้มันขึ้นสีเหลืองขึ้นมาก่อนคราวนี้เราดูเมนูทางด้านขวามันก็จะมีอะไรมีแทนที่ตัดแยกเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เราจะตัดใช่ไหมเราก็คลิกที่รูปกรรไกรตัดแยก พอเราคลิกที่รูปกรรไกรตัดแยกปุ๊บมันจะมีบอกว่าตัดตั้งแต่ฝั่งซ้ายของหัวอ่านตัดตั้งแต่ฝั่งขวาของหัวก็คือมันจะตัดซ้ายไปทั้งหมดตัดขวาไปทั้งหมดออกอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อเอาความไม่พลาดนะให้ทุกคนเลือกที่คำว่าแยกก็คือมันจะตัดตรงกลางเลย ก็คือจะตัดจาก1คลิปตัดครึ่งให้มันเหลือให้เป็น2คลิปให้มันเหลือ2คลิปมันยังไม่ตัดออกนะเราก็กดแยกตึ้ง มันก็ได้แล้วจาก1คลิปเมื่อกี้มันก็กลายเป็น2อันซ้ายขวาเดี๋ยวแฟนกดให้ดูเห็นไหมสีเหลืองทางซ้ายสีเหลืองทางขวาทีนี้เราจะไม่เอาอันไหนเราก็ลบค่อยลบแฟนจะไม่เอาตั้งแต่ฝั่งแรกก็คือฝั่งทางซ้ายก็กดให้มันขึ้นสีเหลืองเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็กดลบรูปถังขยะทางซ้ายมือกดลบปึ้งมันก็จะลบออกไปแล้ว ทีนี้เราก็ลองกด play สมมุติเราจะเอา10วิเราก็กด play ไป10วิมันจะมีเวลาขึ้นเห็นไหมคะตรงสีแดงๆเนี่ยมันจะมีเวลาขึ้น3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10หยุด เอาแค่นี้สมมติแฟนจะเอาแค่นี้10ปุ๊บ แฟนก็กดให้มันขึ้นสีเหลืองขึ้นมาอีกทีนึงตรงเนี้ยแหละตรง10วิแฟนก็กดกรรไกรตัดแยกอีกทีนึงแล้วแฟนก็กด อันที่3แยก แยกแล้วทีนี้แฟนก็จะเอาแค่10วิแฟนไม่เอาข้างหลังแฟนก็กดให้มันขึ้นสีเหลืองขึ้นมาแล้วก็กดลบถังขยะออกไป จบเห็นไหมได้และ10วิแรก ต่อไป10วิที่2คราวนี้อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงแฟนก็คือแฟนย้ายกล้องอย่างที่แฟนสอนตอนแรกที่ว่าเราย้ายมุมกล้องได้ คราวนี้แฟนจะเอาช่วงหินร้อนตรงไหนเห็นชัดๆเอาตรงนวดน่องและตรงนี้ละกัน นวดน่องตรงนี้ ตึ๊ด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 เดี๋ยวแป๊บนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึงกลับมาโอเค แฟนจะเอาตรงนี้ กดให้สีเหลืองเหมือนเดิมกรรไกร แยก แล้วก็กลับมากดเลือกก้อนทางซ้ายมือไม่เอาลบทิ้ง คราวนี้ก็กดสีเหลืองขึ้นมาดูซิ ขอไปอีก10วิกดเพย์ไปอีก10วิ ให้ดูซิ15 16 17 18 19 20โอเคก็คือมันจะนับต่อเนื่องให้เราเลยจาก10วิแรกเราก็บวกไปอีก10ก็คือ20เสร็จแล้วเราก็กดแยกขึ้นมา กดสีเหลืองขึ้นมาตัดอีกทีนึง แยกทีนี้เราไม่เอาข้างขวา เราก็กดสีเหลืองให้มันเป็นสีเหลืองแล้วก็กดลบ10วิสุดท้าย 10 วิสุดท้ายเป็นอะไรเป็นนวดในผ้าเป็นนวดแบบนี้แฟนก็จะเอานวดแบบใช้ศอกใช่ไหมโชว์ตรงนี้ โอเคตัดแยก ไม่เอาลบออก แล้วก็กดเพย์ไปอีก10เมื่อกี้20 23 24 25 26 27 28 29 30โอเคหยุด แล้วก็ตัด แยกอันนี้ก้อนสุดท้ายไม่เอาลบทิ้งคราวนี้ก็เห็นแล้วนะทุกคนก็เห็นแล้วแฟงมีเดี๋ยวขยายนิดนึงให้เห็นชัดๆแฟงมี3ก้อนวิดีโอ1 2 3ก้อนละ10วิทั้งหมด30วิ ทีนี้ตรงนี้มันมีลูกเล่นอะไรให้เราได้อีกมั่งเราก็มาดูปุ๊บ มันจะมี media นี่ก็คือว่าตัวที่เราสามารถเพิ่มวิดีโออื่นๆเข้ามาได้อีก หรือเราจะเพิ่มซ้อนเราก็ใช้คำว่า layer ให้ทุกคนกดไปที่ layer layer ก็คือชั้นว่าเราจะเพิ่มอะไรเข้าไปเพิ่ม media เพิ่มวิดีโออีกก็ได้เพิ่มเอฟเฟกต์ก็ได้เพิ่มสติกเกอร์ก็ได้เพิ่มตัวอักษรข้อความตัว T ตัวอักษรหรือเราจะวาดจะเขียนอะไรก็เป็นแปรงเห็นไหมรูปพู่กันใช่ไหมแต่อันเนี้ยแฟนจะแนะนำว่า ให้ใส่เป็นข้อความง่ายๆก่อนให้กดตัว T ตัวอักษร แล้วเราก็เขียนแนะนำไปว่าเราโชว์นวดอะไรอย่างเช่นของแฟนคือ Hot Stone เอาง่ายๆ Hot Stone Massage และแนะนำให้เขียนไปเลยว่า by ใครเราเป็นคนนวด Aura Therapist นะคะ แบบนี้ ให้รู้สึกว่า นวดอะไรใครนวดและนวดที่ไหน under ลงมา at Aura Thai Massage and Spa นะคะอันนี้จะครอบคลุมค่อนข้างครอบคลุมก็คือนวดอะไรโดยใครและที่ไหนนะคะถ้าอยากให้ครอบคลุมมากกว่านี้อีกก็ใส่เบอร์โทรก็ได้แต่แฟนรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปแฟนก็เอาแค่นี้ก็พออะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราเอาเวลาไปโพสเราไปพิมพ์ทีหลังได้ ทีนี้มันก็จะขึ้นเราก็กดโอเคปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเราก็ลากอันนี้เราก็ลากได้ตัวอักษรเราจะวางไว้ตรงไหน อย่างของแฟงอ่ะ มันยาวใช่ไหมเราอย่าเอาลงมาต่ำมากเพราะว่าเวลาเข้าไปในแอปแล้วมันจะตัดขอบบนขอบล่างเรานิดนึงเราก็อย่าให้มันต่ำมาก แฟงก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วถ้าอยากให้เห็นชัดๆนะคะตัวอักษรอย่างนี้ใช่ไหม เราอยากใส่เป็น background พื้นให้มันมีสีดำนิดนึงตรงนี้มันก็จะมีลูกเล่นมีการเคลื่อนไหวด้วยเราจะเอาเคลื่อนไหวตอนเข้าเคลื่อนไหวทั้งหมดเคลื่อนไหวตอนออกสีอะไรตั้งค่าได้หมดนะ ถ้าเผื่ออยากจะเอามี background ข้างหลังสีพื้นหลังก็เลื่อนลงมาข้างล่างเห็นไหมมันจะมีเงา มีเรืองแสง มีสีพื้นหลัง มันเลือกตรงสีพื้นหลัง แล้วก็กดเปิดสีพื้นหลัง อันนี้มันขวาง กดเปิดปึ้ง มันก็จะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นสีดำแบบเงาเงาดำๆขึ้นมา เราเลือกอันนี้ก็ได้ แต่แฟงชอบอันนี้แล้ว แล้วก็ให้ตัวอักษรมันสีขาวมันเห็นชัดนะคะ แล้วก็สมมติแฟงโอเคแล้ว ก็กลับไป ตกลง ก็ย้อนกลับเฉยๆ เสร็จแล้วเราอยากให้ คราวนี้ลองกด play ตึง ตัวอักษรมันจะอยู่แค่ 4-5 วิ แฟงไม่ชอบแฟงอยากให้มันอยู่ยาวๆเต็มๆเลยทำยังไง ให้เรามากดที่ตัวอักษร ตัวข้อความเนี่ยค่ะสีเหลืองเนี่ย แล้วเราก็กดแช่ลงไปแล้วเราก็ลากได้ นี่ ลากให้มันสุดเลย เห็นไหมมันก็จะยาวขึ้น อันนี้ก็ลากเข้าลากออกได้หด ยืดได้นะคะ แล้วก็ลองมาเล่นดู ทีนี้ก็เห็นแล้ว Hot Stone Massage by Aura Therapist at Aura Thai Massage and Spa เสร็จปุ๊บ ถ้าอยากให้ วิดีโอดูดีขึ้นมาอีกนึงให้เพิ่มเสียงนะคะ ให้เราตรงที่เมนูเห็นไหมมันก็จะมีกดเสียง คราวนี้ ตรงนี้แหละที่ว่าเสียงมันก็จะมีเสียงที่ให้ฟรี แล้วก็เสียงที่เป็นพรีเมียมก็คือเราต้องเสียตังค์อย่างของแฟงอ่ะแฟงก็จะเสียตังค์ไว้แล้วเพราะว่าแฟงใช้บ่อยแอปนี้แฟงใช้บ่อยมันจะเสียประมาณเดือนละ3-4 เอ้ยปีละ 3-4 พันนี่แหละแฟงจำไม่ได้ มันก็จะคิดเป็นรายปี สมมุติว่าเราจะเอาเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งมาใส่ใช่ไหม ไหนลองอันนี้อะไร ไม่แน่ใจเพลงสมมติเอา Green Light มันไม่ได้ยินเพราะว่าแฟงเสียบ <laughs> ที่ลำโพง โอเค สมมติแฟงจะเอาเพลงนี้ Green Light แฟงก็กดที่ Green Light ขึ้นมา แล้วก็มากดบวก เห็นไหมบวกสีแดงกดบวกก็คือเพิ่มเข้าไป ตึง เสร็จแล้วก็กดปิด คราวนี้เราก็จะมีเพลงแล้วเห็นไหมมันจะเห็นแท็บข้างบนเป็นบาร์ข้างบนจะเป็นวิดีโอ เสร็จแล้วก็ข้อความแล้วก็เสียงเห็นไหมมันจะแยกกันเราทำงานง่าย เสร็จแล้วอ้าวครูแฟงเนี่ยเสียงมันเกินทำไงเหมือนเดิมนะคะ มาคลิกตรงให้เสียงให้มันขึ้นสีเหลือง แล้วลาก ไอ้สีแดงๆเนี่ยไปตัดตรงที่สิ้นสุดวิดีโอของเราใช่ไหม เสร็จแล้วก็มากดตัดเสียงออก คราวนี้มันอยู่ในเครื่องมือตรงนี้ทางด้านขวานะคะ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น จะเจอกันรูปกรรไกรเหมือนเดิม ตัดแยก นะคะ เอ๊ะทำไมไม่ให้ตัดแยก อ๋ออันนี้มันไม่ให้แยกเพราะว่ามันสุดนะมันสุด ถ้าเผื่อ ก้อนที่เราจะตัดออกเนี่ยมันอยู่ทางขวา ให้เราเลือกตัดฝั่งขวาของหัวอ่านง่ายๆเห็นไหมมันจะมีรูปบอกอยู่ว่า กรรไกรอยู่ฝั่งไหนก็ตัดฝั่งนั้นถ้าตัดฝั่งซ้ายก็คือมันจะตัดทางซ้ายตัดทางขวาคือตัดทางขวาอันนี้แฟนก็ตัดทางขวาแฟนก็เลือกตัดฝั่งขวาตึ้งเห็นไหมก็เสียงที่มันเกินมามันก็ออกไปแล้ว จบ ทีนี้มาลองเล่นดู โอเค คราวนี้ทุกคนก็อยากจะเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้นะอย่างเช่นอยากจะอัดเสียงเข้าไปใช่ไหมก็กด record ที่เป็นรูปไมค์ตรงนี้ข้างล่างนะคะแล้วก็ถ้าจะเพิ่มถ้าเสียตังค์ใช้แล้วอยากเพิ่มคุณแฟนอยากเพิ่มสติกเกอร์อยากเพิ่ม อะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันมีสติกเกอร์ สติกเกอร์เอาอะไรดี สมมุติเอาวิบวับวิบวับอ่ะวิบวับเอาดาวกระพริบดีกว่าเอาดาวหรือประกายอันไหนดี ส่องแสงวิบวับ อันนี้เราก็ไปดาวน์โหลดมานะสมมุติเอาอันนี้เอาอันนี้ละกัน ส่องแสงวิบวับ เป็นพอเรากดคลิกมันก็จะโชว์นะเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้โอเคถ้าเราโอเคเราก็ โอเคกลับมา คลิกหน้าทำงานลองเล่นดูอีกทีหนึ่ง ก็ขึ้นแป๊บเดียวแล้วแต่ถ้าเราอยากได้ยาวเราก็ลากอยากได้แค่ไหนเราก็ลากเหมือนที่แฟน บอกตอนแรกนะคะลากสั้นลากยาวได้ สมมุติว่าอ่ะเสร็จแล้วเอาแค่นี้พอ คราวนี้เราเช็คส่วนแล้วเราโอเคกับแค่นี้แหละเราก็จะมาส่งออกส่งคลิปของเราเนี่ยก็คือให้มัน render นะคะก็คือให้มันรวมทุกอย่าง ไอวิดีโอข้อความเพลงเนี่ยรวมทุกอย่างเป็นก้อนเดียวเป็นวิดีโอชิ้นเดียวให้มากดที่ปุ่มขวาบนที่มีรูป มีสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตัวอักษรชี้ข้างบนนะคะกดตรงนั้นตึ้ง คราวนี้มันก็จะมีบันทึกเห็นไหมมันจะเขียนว่าบันทึกและแชร์ความละเอียดเราก็เลือกได้เลยจะเอาความละเอียดต่ำสูงเท่าไหร่ แฟนก็จะเลือกอยู่ประมาณนี้นะคะ bitrate 22 23เนี่ยนะคะให้มันแบบเลยกลางๆมานิดนึงให้มีคุณภาพเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดข้างล่างเห็นไหมบันทึกเป็นวิดีโอกด คราวนี้มันก็กำลังบันทึก ตึ๊ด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 เราก็รอเสร็จ ตึงมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เราก็มาลองเล่นดู เล่นวิดีโอเล่น อันไหนมีวิดีโอเหรอ มีวิดีโอก็ได้ อันนี้เป็นแนวตั้ง ว่าคลิปเป็นแนวตั้งไง <laughs> โอเค อันนี้ก็จะให้ดูเป็นคลิปของแฟงประมาณนี้ โอเคนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยพอเราได้คลิปเนี่ยสั้นๆอย่างเงี้ยเราก็เอาไปลงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือใน Google ของเรานะคะ ในช่องใน Google Map อะมันจะมีช่องให้อัปโหลดวิดีโออะไรเงี้ย อัปโหลดภาพ อัปโหลดวิดีโอ เราก็เอาเนี้ยแหละไปโชว์ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆ ถ้า อยากดูละเอียดกว่านี้ก็ลองหาดูใน YouTube กันอีกทีหนึ่งนะคะ พิมพ์ว่า how วิธีการตัดต่อคลิปโดย KineMaster หรือว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ตัวอื่นก็ได้มันมีหลายแอปพลิเคชันแต่ของแฟงอะชอบตัวนี้ <laughs> เพราะว่าใช้ตัวนี้มาตั้งแต่แรกก็เลยชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็มันใช้ง่ายสำหรับแฟงอะไรเงี้ย ถ้าคนอื่นถนัดตัวอื่นก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้าอยากดูคนที่เขาสอนละเอียดที่แบบเป็นนักตัดต่อละเอียดละเอียดก็ลอง search ดู เพราะว่าตอนมันมีหลายช่อง YouTube นะคะ สอนตัดต่ออะไรอันนี้แฟงมา ง่ายๆก่อนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ จะได้มีคลิปดีๆนะคะ เอามาโพสต์สำหรับFacebook Instagram เว็บไซต์หรือ Google ของเรานะคะ ให้ลูกค้าดูโดยเฉพาะคนเปิดร้านใหม่ต้องทำคลิปบ่อยๆนะคะ ต้องขยันทำอ่ะต้องอย่าขี้เกียจเพราะว่าตอนแรกที่แฟงเปิดร้านใหม่แฟง โพสต์ทุกวันทุกวันจริงๆ แล้วก็ฝึกยิง ad Facebook แล้วก็ ad Instagram นะคะ ก็คือจ่ายค่าโฆษณานั่นเองนะคะ เรื่องการทำโฆษณาอย่างเงี้ยก็ลองหาดูในYouTube ได้เหมือนกันนะว่าปี 2023 เนี่ยเขายิง ad กันยังไงนะคะ อย่างของแฟงอ่ะ เดี๋ยวแฟงก็จะ เดี๋ยวจะดูว่าจะทำคลิปสอนยังไงเพราะว่า มันต้องตั้งกล้องมันต้องสอนอันนี้มันต้องสอนละเอียดไงพวกยิง ad มันต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายมันต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมี detail ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยจะละเอียดอย่างเงี้ยถ้าเผื่อแฟนยังไม่ได้ทำคลิปก็ถ้าใครจะไปหาคลิปดูก่อนตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะคะบอกว่าไปศึกษาหาก่อนแล้วก็ติดตรงไหนแล้วมาถามแฟงเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าแรกๆแฟงยิง ad แต่ด้วยที่ว่าพอแฟงทำการตลาดไปเรื่อยๆปุ๊บ อันนี้แฟงเปิดร้านมาก็3 ปี 3 ปีใช่ไหมเข้าปีที่3มันก็ไม่ต้องยิง ad แล้วไงตอนนี้แฟงมีลูกค้าประจำแล้วลูกค้าใหม่ก็มาเรื่อยๆแล้วมันอยู่ตัวแล้วมันมีผลงานโชว์อยู่แล้วทั้งใน Facebook Instagram แล้วก็ Google นะคะมันก็เลยแฟงก็เลยไม่ได้ค่อยซีเรียสเรื่องจะต้องทำแต่ถ้าคนเปิดร้านใหม่ๆเดือนแรกเลยยิ่งแรกๆเลยปีแรกต้องทำทุกวันบอกเลยต้องทำทุกวันเพราะว่าไม่งั้นคุณไม่มีผลงานให้ลูกค้าเห็นคุณไม่มีสิ่งล่อใจให้ลูกค้าเข้ามานะคะลูกค้าไม่รู้จักคุณนะคะคุณต้องทำอย่างนี้นะคะโอเคงั้นก็ขอเสร็จจบคลิปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ